ันเอ๋ยควรลงบังฟังเสียงดังกองแล้วทวนนนมาบัดนี้บัดควรลงนอดทองเอ๋ยเลีวเห็นน้องว่ามันมีนอนะอ เลือวบัดนี้หันมาฟังเอาเร่องลำการเมืองยานคุดดาไข่หัวซาหัวนกเขาแล้วมาเอาต่อกันเชียงอยู่นี่บังอยู่หันเอามาอาหันให้เต็มเชียงเสียงถามหายา,มาเมา,าจะออกมานม้าบ่อยาบ่พ่อไผ่สิสู่ร้องเบึงดูขั้นบ่เฮาเอายามา,าหันเพิ่มเติมเข่าให้ท่อกันต่อจากหันเก้าปิดมาลงหันทั้งตาสันซ้อมหาทานไฟสิมะจำ เสียงบําบําลงบังอออ๋อออ๋ออ๋อมาบัดนี้เสียงบําบําลงบังแข้งหูฟังโพดมันมวนควรออกดังปุ่มทอเราขว้วเบากบมวนไหลบ่อมีคมเชี่ยนายว่ากะง่ายทั้งตาอานบ่เคยผ่านเคยผิดหลุดชิดหาแต่ไรใด ในหัวใจกะหันหาวสิเอาดาวเอ้ยลงมาอันยงบ่าว่าทิศรือเสียงขั้นแม่ได้เบาบังบบาวังสอนหอดผู้สาวว่าแต่ค่อยได้ต่าติวใยใยให้เต็มเชียงคอยฟังเสียงซอมควรมันมวลหลายจุลืมสูเอาสาวคู่มาให้บ่สนใจฝ่านซาเฮียบ่มีมียกะบ่ออก่อยฝันพ่อแต่หอซา สิวัวกะสังนาไฟสิวากะตามเข่าแนวมันเมาเฮามักขักลายอเมนสาติโอย้ำหิวมาพ้าใจห่อเสียงบวาป่านคนปวงเวียบห่วงงานบ่สางทางเข้าเหื่อบวากายย้ำหิวหลายจุดแบเลียวเห็นแพะเป็นงูเฮาเมาน้ำสาขาดบังเห็นสร้างว่าแม่นนูยังกะหายฟู หมาบัดนี่ยังกายฝูฟูสินอนอยู่กันยังหิวเป็นตะเชีวลุงแดกแม่นสิแพงกะยอมสื่อปานบางไฟเบิดมือคือกับซาขาดห้อชิดฐายังกะบ่อหลอมือแต่สิตายขั้นนั้นไฟเลือกได้เอาใจห่างเยาวางตามคนงามงามกะะจนเหลืองเลื่องสร้าบ่มีสั ผมจิตนำตั้งขอรลองกันไฝ่หลองไงเปล่าเพินพอ่อปานตายทั้งเป็นมองบ่เห็นโทษสำเป็นน้ำบังไม่ไัก่กรบ่าไม่จินกะเที่ยวปนหาลักขะมุยของเลยเป็นคนจองห้องคอบวาซามันพ้าบุญย่าเฝ้าสุนทรหายมาลายเป็นตัวอย่างอย่าเสตียต่างต่าง,างขันเลิกได้ให้เจ้าทิมยา,ม,ามัวเจม सत त आंग डन